ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ผมยังคงอยู่กับเวฟร้อย เอส ปี สองพันห้า นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำการประกอบชุดคลัตช์ไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยเอารถออกไปทำการทดลองขับ test คลัตช์นะครับผลปรากฏว่ารถมีอาการหน่วงๆนะครับหน่วงๆดึงๆนะครับ รถไม่มีกำลังรอบสูงนะครับเพื่อนๆก็คือเหมือนกับว่าเราขับไปเนี่ยเหมือนกับว่ามีอะไรมาดึงรั้งท้ายรถไว้นะครับรถมันวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ไปนะครับถ้าเกิน หกสิบเจ็ดสิบ ไปแล้วนะครับเริ่มไม่มีกำลังไปสุดอยู่ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ไม่ไปเลยนะครับเพื่อนๆต่อให้ยกคันเร่งแล้วก็บิดใหม่รถก็ไม่มีกำลังนะครับเพื่อนๆมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองไล่ค้นหาอาการนี้พร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นหน้างานจริงๆนะครับเพื่อนๆเอาใส่กันสดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า ตอนนี้นะครับผมก็จะคลายน็อตเบอร์สิบที่อยู่ข้างหัวเทียนออกนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเปิดฝานะครับเราจะไปทำการดู mark ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า นะครับอ่าตอนที่ผมตั้ง วาล์วนะครับตอนที่ผมตั้งวาล์วก่อนที่จะเอาออกไปทดลองขับนะครับเพื่อนๆอ่าผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเขามีการปรับตั้งวาล์วมานะครับห่างมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปที่ผมไล่วงจรไฟนะครับเสียงวาล์วมันจะดังมากนะครับดังแรงเลยนะครับเพื่อนๆพอตั้งวาล์วเข้ามันเงียบแต่ว่ารถมันไม่มีกำลังนะสินะครับเพื่อนๆนะครับปัญหาเกิดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่ง mark พร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ mark ราวลิ้นอยู่ข้างบนนะครับ mark เฟืองราวลิ้นอยู่ข้างบนตรงที่มือผมชี้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่า mark อยู่ข้างบนนะครับเราจะหมุนลงมาให้ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆเราจะหมุนลงมาให้ตรงจุดนี้นะครับ อ่า เนี่ยตำแหน่งก็คือตำแหน่ง mark นั่นแหละนะครับเพื่อนๆเราจะหมุนลงมาให้ตรงจุดนี้แหละนะครับ โดยนะครับในขณะที่เราหมุนนะครับ mark เฟืองราวลิ้นมาให้ตรงกับ mark ที่ฝาสูบนะครับเพื่อนๆอ่า mark ของชุดจานไฟนะครับจะต้องเป็น mark T ตรงฉีดพอดีนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตคลายน็อตออกก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะทำการตรวจเช็ค mark นะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับเพื่อนๆในการหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆนะครับหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับหมุนมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับให้ mark T มาตรงนะครับเพื่อนๆมาดูที่ว่า mark เฟืองราวลิ้นนะครับข้างหน้าจะตรงด้วยไหมนะครับเพื่อนๆนะครับอ้าวถ้ามีเยื้องหน้าเยื้องหลังละงานเข้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ mark อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงที่มือผมชี้นะครับ ผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า mark จะมาตรงกันนะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีเราอาจจะต้องได้หมุนสองรอบนะครับ mark การที่ mark ตรงนะครับเพื่อนๆ mark ล้อแม่เหล็กตรงนะครับ mark จานไฟตรงบางทีมันอยู่ใน ตำแหน่งจังหวะ overlap นะครับเพื่อนๆเราต้องหมุนข้ามข้ามรอบไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆ mark T จะตรงเมื่อไหร่เอ่ยนะครับ อ่าเราหมุนไปเรื่อยๆไปช้าๆ mark F แล้วก็ mark T ครับอ่าเหลืออีกนิดนึงจะถึง T ครับ เหลืออีกนิดนึงจะถึงตัว T ครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้ก่อนว่ามันใกล้เคียงกันไหม นะครับเพื่อนๆเอานะครับ เดี๋ยวจะมี ขึ้นรูปเล็กให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตทำการถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาเท่าที่ซอมเบิงนะครับซ่อมเบิงแหละพี่น้องนะครับซอมเบิงซอมเบิงนะครับ อ่าขนาด mark T มายังไม่ถึงนะครับ mark ราวลิ้นมันลงมาต่ำแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ เหมือนภาพเล็กเลยเห็นไหมนะครับเพื่อนๆ mark T มายังไม่ถึงนะครับแต่ว่า mark ราวลิ้นมันต่ำลงมาข้างล่างแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราหมุน mark T มาตรงนะครับถ้าเราหมุน mark T มาตรงเฟืองราวลิ้นมันจะต่ำลงมาอีกนั่นก็คืออาการอ่า อ่าสันนิษฐานได้ว่านะครับรถคันนี้นะครับที่ว่าวิ่งไม่ออกนะครับวิ่งไม่มีกำลังรอบสูงนะครับสาเหตุอันเกิดมาจากอาการ mark เลื่อน mark ไม่ตรงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะหมุนนะครับแม่เหล็กจานไฟมาให้ mark T ตรงนะครับเพื่อนๆนะครับถ้า mark T ตรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเฟืองราวลิ้นนะครับจะต่ำลงมาหนึ่งเฟืองเห็นเห็นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ก็อย่างที่นะครับเพื่อนๆเห็นไปแล้วนะครับพอเพื่อนๆเห็นไปแล้วว่าเอ่อ mark มันเลื่อน mark มันไม่ตรงเพื่อนๆก็ นะครับสันนิษฐานได้เลยว่านะครับอาการที่รถ นะครับวิ่งไปถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วไม่มีกำลังนะครับเพื่อนๆทั้งๆที่คันเร่งก็เหลือเยอะบิดแล้วมันไม่ไปนะครับมันรอ นะครับเหมือนรออะไรสักอย่างเหมือนมีอะไรมาดึงท้ายไว้นะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยว่านะครับ อ่าหนึ่งละวาล์วรั่วอย่างแรงนะครับวาล์วรั่วอย่างแรงรถมันจะมีอาการ นวงๆดึงไว้นะครับเพื่อนๆดึงรถไว้แล้วก็ นะครับอ่าเวลาเราขับขี่รอบสูงมันไม่มีกำลังนั่นแหละนะครับเพื่อนๆมันไม่มีกำลังบิดมันไม่ไป นะครับอ่า นี่ก็คืออาการอ่า mark เลื่อนนะครับเพื่อนๆ mark เลื่อนนะครับมันเกิดได้จาก mark ไม่ตรงนะครับแล้วก็ อาการวาล์วรั่วอย่างแรงนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเพราะว่าผมเคยเจอเคสหนึ่ง นะครับอ่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับไม่รู้ไปทำเครื่องมาจากไหนเอาวาล์วเวฟร้อยยี่สิบห้าไปใส่นะครับวาล์วมันหลุดเข้าไปข้างในเลยรถมันติดได้ขับได้ครับ แต่พอไปถึงความเร็วแปดสิบนะครับเพื่อนๆรถมันไม่ไปแล้วมันเหมือนมีอะไรมาดึงท้ายไว้นะครับพอผมถอดออกมาโอ้โหนะครับ วาล์วมันจมเข้าไปในเบ้าในเบ้า ไอ ดี เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าก็นี่แหละนะครับสำหรับรถคันนี้ผมก็ จำมาจาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าอาการคล้ายๆกันเลยนะครับเหมือนกับ อ่าวาล์วเปิดปิดผิดจังหวะหรือว่ากำลังอัดมันไม่ได้นะครับมัน มันผิดจังหวะมันนะครับเพื่อนๆมันก็เลยมีอาการเหมือนกับรอรอบเหมือนกับ มีอะไรมาดึงมาหน่วงมาล้างท้ายไว้นะครับรถมันก็เลยไม่วิ่งนะครับเพื่อนๆนะครับรถมันก็เลยตันอยู่แค่นั้นนะครับ มีอาการบิดทื่อๆนั่นแหละนะครับอันนี้นะครับ ผมจะตั้ง mark T ใหม่แล้วก็นะครับจะเลื่อนเฟืองราวลิ้นนะครับให้ mark ตรงนะครับ อ่าเดี๋ยว mark ตรงเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพนิ่งให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ในการที่เราตั้ง mark นะครับเพื่อนๆถ้าเราตั้งตรงแล้วไอ้น็อตเบอร์แปดสองตัวอย่าไปขันแรงนะครับเดี๋ยวมันขาดนะครับเดี๋ยวหัวรูดนะครับให้ใช้น้ำยาล็อกเกลียวเป็นตัวช่วยในการ ยึดป้องกันน็อตคายนะครับอันนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะครับที่ถ่ายมานะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการตั้ง mark นะครับหลังจากที่เราได้ทำการตั้ง mark พอเราทำการตั้ง mark แล้วก็ปรับให้ตรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าเฟืองราวลิ้นนะครับเพื่อนๆมันจะเยื้องขึ้นไปข้างบนสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ mark ตัว T เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นมันเป็นมุมกล้องนะครับเพื่อนๆมันอาจจะเอียงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ทำการตั้ง mark ใหม่แล้วนะครับก็ทำการตั้งวาล์วใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เอาไปทดลองขับขี่ผลปรากฏว่านะครับความเร็วเพิ่มขึ้นไปยี่สิบนิดๆนะครับเพื่อนๆจาก วิ่งได้แปดสิบนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ร้อยเกินร้อยไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับเวฟปีสองพันห้าคันนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ